มาค่ะ วันนี้พามาชมนะคะ Toyota VENTURY ค่ะ คันนี้เลือกตัวถาดทรง SCR RR08 สีดำพร้อมขาจับรางน้ำสูงสไลด์และคานขวางทรง RB03 สีดำค่ะ คุณลูกค้า request เลยนะคะว่าต้องเป็นเจ้า 08 แผ่นพื้นเต็มแบบนี้ และก็ต้องเป็นขารางน้ำสูงสไลด์ของทาง SCR เท่านั้นนะคะ เพราะว่าขารางน้ำสูง SCR สไลด์เนี่ยหนาแข็งแรงมากๆเลยนะคะเรามาพูดถึงหน้ากว้างของตัวถาดกันค่ะ หน้ากว้างของตัวถาดนะคะ ตัวนี้อยู่ที่หน้ากว้าง1เมตร20 ความยาวของตัวถาดอยู่ที่2เมตร20 พร้อมด้วยแผ่นพื้นเต็มๆแบบนี้หนาๆจุกๆแบบนี้เลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ ทางเราให้คานขวางทรง RB03 สีดำค่ะ จะขึ้นชื่อเรื่องการลู่ลมและมีฉายาว่าคานขวางทรงปีกเครื่องบินทำยางปิดร่องคานด้านบนและร่องคานด้านล่างให้เรียบร้อยค่ะ คานรางน้ำสูงสไลด์นะคะ ของทาง SCR หนาแข็งแรงสวยงามตามภาพที่เห็นเลยค่ะ เห็นไหมคะ งานดีมีคุณภาพเรียนเชิญมาที่ SCR ราชาแร็คหลังคาได้เลยนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดไม่ต้องกังวลใจไปเลยนะคะ เรามีบริการจัดส่งให้คุณลูกค้าถึงที่ คุณลูกค้าสามารถติดตั้งเองได้ง่าย ๆ สะดวกสบายเลยค่ะ และสำหรับคุณลูกค้าที่อยากได้แร็คหลังคาไม่ว่าคุณใช้รถรุ่นไหนอยู่ทักเข้ามาสอบถามเราได้เลย เรายินดีดูแลยินดีบริการยินดีรับใช้คุณลูกค้าทุกๆท่านและที่สำคัญนะคะ มีให้เลือกหลายรูปแบบหลายรูปทรงเลยค่ะ งานโดดเด่นของทาง SCR นั้นก็คืองานอลูมิเนียมนะคะ อลูมิเนียมของทาง SCR จะหนาแข็งแรงมากๆ พร้อมด้วยขาจับที่ตรงรุ่นนะคะ ติดตั้งออกมายังไงก็สวยนะคะ ฝากติดตามผลงานด้วยนะคะ เดี๋ยวมีอะไรเราจะมาอัปเดตให้คุณลูกค้าได้รับชมรับฟังกันอย่างต่อเนื่องเรื่อยๆเลยนะคะ ยินดีดูแลยินดีบริการยินดีรับใช้คุณลูกค้าทุกๆท่านนะคะ สวัสดีค่ะ